โยมขยับไปทีละนิดละนิดเดียว <laughs> จ้าอ้าวโยมบุญสูงบุญเด่นมาตรงนี้เลยจ้า มาครอบครัวใหญ่ใจบุญจ้าอันนี้ครอบครัวเดียวกันไหมเนี่ย คนเท่าไหร่50 50เหรอ50 50เอาจะให้หนึ่งผืนครอบครัวใหญ่โยมถือว่าทำบุญเกินร้อยโยมนะคุณตาอยู่ที่ไหนนะโยม อุตรดิตถ์เนาะท่าปลาเนาะโอ้อายุมั่นสำเร็จแข็งแรงแข็งแรงนะจ้าสาธุ จากวันนี้บุญรักษาอ้าวทั้งหมดเท่าไหร่200เหรอแม่ครอบครัวเนี้ยอ้าว200ก็2ผืนอยู่ จ้าสาธุจ้าแม่บุญรักษาพระคุ้มครองจ้า สาธุจากวันนี้ได้อะไรบ้างเนี่ยอะไรกระเป๋าใส่เงินล้านเนาะครับอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย พิชัยร่ำรวยนะจ๊ะสาธุจากอำเภอพิชัย จากพ่อเอาสาธุ จากพ่ออีก100ครับจ้า สาธุ พอมันเกิดนะโอ้สาธุอาพ่อบุญรักษานะพ่ออยู่ที่ไหนเนี่ย น้ำแฝงน้ำป่าท่าแฝงจากสาธุบุญรักษาจะทำบุญอีก100 บาทนี่โยมวันนี้วันเกิดด้วยได้ทำบุญจากนี่เป็นสิริมงคลอายุวัฒโกเจริญด้วยอายุธนวัฒโกเจริญด้วยทรัพย์สิริวัฒโกเจริญด้วยสิริโภคทรัพย์นะโยมนะโอ้โหวันนี้ชื่นใจอ้าวโยมตอนนี้ผ้าป่าแถว ลอยฟ้าเนี่ยโยมนางกวักบันดาลดลเกิดเป็นผลมงคลของท่านสาธุชนที่ได้มาทำบุญบูรณะพระวิหารในวันนี้ ญาติธรรมท่านสาธุชนตอนนี้ กระเบื้องเครื่องมุงบางว่างแล้วใครจะเป็นเจ้าภาพคนละแผ่นสองแผ่นตามกำลังศรัทธา หยิบคว้าศรัทธาบารมีกันได้เลยนะโยมเนาะจะร่วมจิตร่วมใจในบุญครั้งนี้สร้างคุณงามความดีด้วยกันตอนนี้รักษา โดดดังโอสถทิพย์นะโยมเนาะวันนี้เราจึงได้มีโอกาสหยิบคว้ามหากุศลโยมท่านใดจะติดพระป่าลอยฟ้าก็ด้านนี้เลยนะติดพระป่าโกเงินโกทองฉลองกัน จ้า โยมถ้าเพิ่มอีก50จะได้ทำงานที่แดงเลยนะ จ้าสาธุมาจากที่ไหนกันนะโยม ได้แค่ไม่กิโล จ้าสาธุอายุมั่นขวัญยืน จ้า สาธุบุญรักษาอารักษ์พระก่อนลูกถ้าพ่อเข้ามาเลยจ้าตามกำลังศรัทธาสิ่งด้านนี้ตอนนี้มองขวาแลซ้ายเดียวเนาะจ้าใครยังไม่ได้เจิมพระตาก็ไปเจิมเลยจ้าเจิมทีถ้าคุณยายเข้ามาเลยจ้า จากสาธุอนุโมทนา